Encapsulation จากอเมริกาค่ะ
ทำไมพูดเสียงสั่นล่ะ ปกติไม่เห็นพูดสั่นแบบนี้เลยอ่ะ
คือพี่อ้ำก็จะได้รับวิตามินซีเต็มๆเข้าสู่ร่างกายเลยค่ะ แล้วก็มีกลูต้าด้วยช่วยเรื่องผิวด้วยค่ะ
ไม่ขาวเหมือนเบสใช่ไหมคะ
อุ้ยพี่อ้ำก็ขาวอยู่แล้วค่ะ อันนี้สร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ขาวด้วยค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อุ๊ยมาแล้วพี่อ้ำ
วันละหนึ่งซองค่ะ
เปรี้ยวอร่อยมากเลย
ของคุณพัชราภามาแล้วค่ะ
เรากินของมีประโยชน์แล้วนะคะ ต่อด้วยของไม่มีประโยชน์
<laughs> มีประโยชน์ต่างกัน
แล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยต่อด้วยเพิ่ม
เดี๋ยว
ค่ะ
ตอนจบต้องตัวนี้
อร่อยนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเหรอขอ
เหมือนเรากินขนมตอน
ใช่
ใช่วิตามินซีตอนเด็กๆค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เขาเขินน้องอ้ำเมื่อคืนเขาก็โทรหาพี่เอว่าเขาจะได้เจอพี่อ้ำแล้วเขาเรียกตัวเองว่าน้องวาสนา วาสนาไม่ใช่วาสนานาน่วมนะก็คือวาสนาที่ได้เจอน้องอ้ำ
วาสนาได้ใช่เนาะใช่ไหมคะ
อร่อยมากๆบอกเลยอร่อยจริงๆค่ะทำให้นึกถึงร้านขายยาตอนเด็กๆที่เราชอบซื้อ
วิตามินซีเม็ดเล็กๆ
ใช่ซื้อมากินอ่ะ
อ่ะแล้วสรรพคุณอะไรบ้างอะคะเนี่ยกินกันอร่อยอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วมันเป็นวิตามินซีที่เต็มโดส หนึ่งพัน มิลลิกรัมใช่ไหมคะ พอไปผ่านกระบวนการของ encapsulation ขอหุ้มวิตามินซีไว้ทำให้ไม่ถูกทำลาย
อ๋อ โอเค
เพราะว่าถ้าวิตามินซีทั่วไปอ่ะเอ่อถ้าไม่ดีมันจะถูกทำลายแล้ว
พี่เอ พี่อ้ำอยากไลฟ์กับหนูจริงพี่เอสวัสดีค่ะ
ได้พี่อ้ำอยากไปกับน้องเบส
ไม่พี่เอ พี่อ้ำพูดเองหรือว่าพี่เอกับพี่หน่อยโม้
เจ๊
ไม่ที่อ้ำพูดกับพี่วันนี้
จริงเหรอพี่เอ
ไม่ได้พี่จะนอนแล้วเนี่ยน้องเบสเพิ่งสองทุ่มเองอ่ะได้หมด
พี่อ้ำ request หนูเลยเหรอคะพี่เอพูดชัดๆเลยหนูเอาไมค์จ่อแล้ว
เดี๋ยวก่อนได้แบบ วันนี้น้องยิปบอกพี่เอว่าพี่อ้ำบอกน้องยิปว่า เหมือนเดิมเอาพี่เบสเอาน้องเบสมาไลฟ์กันกับพี่อ้ำเมเดียค่ะ ต้องเลื่อนคิวน้องเบสอีกไอเดียค่ะน้องเบส
หนูว่างทุกวันเลยค่ะ ถ้าเป็นพี่อ้ำ
ตายแล้วโอเคพี่หน่อย
แต่พี่อ้ำพูดจริงใช่ไหมคะ หนูไม่เอาแบบโม้ไม่เอาแบบเข้าข้างนะ
พูดจริง พูดจริงค่ะพูดจริงพี่อ้ำพูดจริงค่ะพี่อ้ำพูดจริงน้องเบส
ขอพี่แล้ว
พี่เอ ไม่หูจะแตกแล้วเนี่ยดูดิ
นางกรี๊ดจะบอกกันน้องหน่อยดีใจ
ดูดูดู ว้าว
หนูหัวเราะอย่างนี้ใส่หน้าพี่อ้ำนะ
พี่อ้ำมาก็เลยเจอพี่อ้ำเนาะเขินเลย
หนูไปสวัสดีพี่อ้ำมา
พาหมอมา
happy จริงๆเลย
ที่ที่คุณพ่ออยู่เพิ่งมาจาก ยะลาเหรอ
หลับฝันดีนะ
เพิ่งมาถึงนี่เหรอ
สวยมาก
โอ
ทำไม
้
ทำไมเขินขนาดนี้
เขินอ่ะเจอกี่ครั้งก็เขิน ทำยังไงดีเสียอาการเสียทรงจังเลย เก็บทรงยังไงอ่ะ เวลาเราเจอคนที่เราชอบมากเราเก็บทรงยังไงอ่ะ ทำเฉยๆเราต้องเฉยๆใช่ป่ะ
เมื่อกี้ไปกรีดใส่หน้าพี่อ้ำมายัง
เดี๋ยวว่าพี่อ้ำหนูไปแพ็คของก่อนนะคะ
เอ้าทำไมเก็บ
สวัสดีค่ะหนูเป็นอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เดินไม่พ้นเขาเลยนะหนูอายแล้ว
ตอนตอนเด็กๆเนี่ยผมถ่ายหนังกับคุณอ้ำอะเรื่องละครช่องเจ็ดอะเรื่องเพชรตัดเพชร
โอ้ย เขิน เพชรตัดเพชรหนูไปบอกพี่อ้ำแล้ว
คุณคุณอ้ำเป็นนางเอกแล้วพี่เจเจตรินเป็นพระเอกผมเป็นโจร แล้วก็ในกองถ่ายผมก็พาเบสไป ไปไปดูตอนเล็กเนี่ยยังขี่คอพ่อเลย
เขาสวยมาก โอ้ยสวยอ่ะวันนั้นหนูไลฟ์หนูต้องหนูต้องเตรียมคำถามหนูต้องไปนั่ง
ไปไปถ่ายที่สัตหีบ
list มา หนูต้องท่องสคริปต์ วันนั้นหนูจะทำหน้าที่ให้ดีกว่าเดิม ดูแต่คนตื่นธรรมทุกวัน เสื้ออย่างเงี้ยแต่ก่อนกับโอ๊ตก็วันนี้ต้องใส่สีอะไรเดี๋ยวนี้ก็ไม่ดูละ หนูไม่ดูเลยตั้งแต่หนูค้นพบคนตื่นธรรมเนี่ยกลับมาแล้วไม่กินผัก แล้วก็เสื้อผ้าอยากใส่อะไรก็ใส่ปกติออกงานอีเวนต์เนี่ยก็ต้องมีสีแดงนิดนึงเพราะว่าหมอเคยบอกว่าเวลาออกงานต้องมีสีแดงหน่อยนะจะทำให้เราแบบมีกระแสอะไรเงี้ย สีนูดค่ะ เล็บก็นูดแล้ว ขอบคุณอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะ ดูดวงไงแม่แล้วหมอบอกว่าไม่ต้องกินเออต้องกินผักหนูก็เลยแบบเฮ้ยเอาวะกินผักแล้วก็มีข่าว ดูคนคนตื่นธรรมเยอะ ก็เลย เอ๊ะที่ฉันไปดูดวงมานั้นกินไม่กินผักเหมือนเดิมแล้วกันเอง ตอนนี้เลยเป็นเหมือนเดิมแล้วก็งงเหมือนกัน แม่อ้อยอ่ะแบบหุ้ยทำไมอาจารย์คนนี้ไม่มาตั้งนานแล้วเบสมันจะได้ตื่นสักที ดูอยู่งั้นน่ะดูดูดูอยู่งั้นน่ะ
กูจะบ้าตาย
จริง
โอ๊ย ทีนี้ไม่ต้องดูแล้วจะก้าวเท้าไหนออกจากบ้าน
ใช่
มึงก้าวแค่เท้าที่มึงไม่ล้มก็พอ
ใช่ใส่เสื้อสีอะไรสวยใส่เลยจ้า อยากทาเล็บอะไรก็ทา แต่ดูคนตื่นธรรมมาหนูอะตรัสรู้เลยอะ
ซาเดียไปนอนแล้วค่ะซาเดียไปนอนแล้ว
จริงๆนะ คนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ครั้งแรกอะเพราะว่าตอนนั้นคิวเทไปไลฟ์กับอาจารย์เบียร์แล้วเบสก็เห็นเบสก็เห็นเพื่อนเบสก็เข้าไปดูเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทเราแล้วก็ไปเปย์สติกเกอร์ให้ใน
มัน มันต้องไง
TikTok ใช่ปะ ให้คิวเทอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอ้ยอาจารย์ตลกดีอะเราก็เลยไปตามดูคลิปเขา แล้วเราก็ชอบชอบแล้วก็เคยแชร์ลง story ก็ฟังฟังฟังทุกวัน สิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณเนี้ยที่เขาจะมาไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็ฟังจนวันนึงเขาไปโหนกระแส เราก็อุ้ยเอ้าอาจารย์คนนี้ที่เราเคยดูใน TikTok นี่อะไรอย่างเงี้ยจนทุกวันนี้คืออาจารย์ไปทุกรายการเลยเราก็แบบตามดูอะไรอย่างเงี้ย
เราเราเรา
เราก็รู้สึกว่าเออคือเบสอะฟังเพราะว่าเบสรู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายดีมันไม่เครียดอะไรเงี้ยแต่บางอย่างอะเราฟังแล้วเออก็จริงนะอย่างเช่นแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ย คือเบสชอบอันนึงมากเรื่องแบบว่าใส่เสื้อผ้าคือมันมีวันนึงมันไม่ใส่เสื้อสีอะไรนั่นแหละแล้วแบบเหมือนโอ๊ตก็เข้ามาทักว่าวันนี้สีเนี้ยกาลากินีแล้วเบสก็เลยบอกว่า ฮะ คือเราไม่ได้คิดอะไรไงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าพอพอฟังคนตื่นธรรมอ่ะอาจารย์เขาบอกว่า พอเรายิ่งรู้ว่าคนว่าสีเนี้ยมันไม่ดีใช่ปะทั้งวันเนี้ยเราก็จะระแวงวิตกกังวลอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือมันใส่สีไหนก็คือเราชอบเราก็ใส่ เราไม่คิดอะไรเราก็อยู่ได้นี่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ดี มีเหลี่ยมสมมติเราชอบเขาอ่ะแต่เราต้องไม่ไม่ทำให้เขารู้ว่าเราชอบเราต้องมีเหลี่ยมใช่ไหม
มีเหลี่ยม อย่ามีเหลี่ยม คนคนคนส่วนมากเขาไม่ชอบคนมีเหลี่ยม ก็ซื่อๆเลยตรงๆ
ก็เลยเป็นเหมือนกันอย่างนี้ค่ะพ่อลูก
ไม่ต้องมีเหลี่ยม
เพราะซื่อความซื่อเป็นเหตุนะคะ
อืมแต่ว่า
ก็เลยมึนเหมือนกันพอๆกันค่ะ
แต่ว่าความความซื่อ ความซื่อเป็นเหตุมันก็ด้วยความซื่อ ก็จะคนคนเข้ามาก็จะหามาหาผลประโยชน์กับเราเยอะ
อุ้ย นี่สอนแล้วเห็นไหมเห็นไหมจากประสบการณ์เห็นไหม
อืม
อืม
ฉบับคุณพ่อสอนลูก
ประสบการณ์เขา
บางทีความซื่อ ก็ เสียเปรียบคนเหมือนกันนะ
แล้วเราต้องทำไงก็ต้องเราก็ต้องไม่ซื่อละ
เราก็ซื่อด้วยไม่ซื่อด้วย <laughs> ไม่รู้แล้วแต่บางทีเชื่ออยู่อย่างเดียว ทำดีได้ดีลูกทำดีต่อไป
ว่า โอ้โอ้โอ้
น่ารักคุณพ่อ
จังหวะตบหัวเมื่อกี้ แรงอยู่นะ
เบาๆเอง
โอ้ แรงนักมวยอ่ะอ๋อ
เป็นคนดีต่อไปทำดีต่อไปความดีจะปกป้องเราเอง
สา
ทำดีได้ดี